ครับวันนี้ก็กับตันเอ็มนะครับจะมา ให้อาหารเสริมวัวนะครับนะ โดยสำหรับแม่พันธุ์หลังคลอดนะครับนะสิ่งแรกคือนะครับอาหารข้นนะ ก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับหรือว่าเป็นลำก็ได้นะครับลำ1 กิโลกรัมนะครับ ประมาณ1 กิโลกรัมนะครับ นี่นะครับ1 กิโลกรัม ต่อไปนะครับ ตัวซิลิเนียมนะครับตัวซิลิเนียมก็คือเป็นช่วยให้อากาศเป็นสัดชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับก็บำรุงแม่พันธุ์หลังคลอดนะครับ ช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับ อันนี้ก็2ช้อนนะครับอันนี้2ช้อน อันนี้ตัวซิลิเนียมนะครับ ทำให้แก้ปัญหาวัวที่เป็นสัดช้านะครับอันนี้ทำให้วัวเป็นสัดเร็วนะครับ2ช้อนนะครับ กล้องมาใกล้ๆใกล้ๆก็ได้ให้เห็น จะเป็นผงนะครับเป็นผงขาวๆนี่ซิลิเนียมนะครับนี่ตัวซิลิเนียม2ช้อนนะครับพอแล้ว ต้องทำนะครับเนาะ ต่อไปตัว อันนี้เป็นโปรตีนคุณภาพสูงนะครับนะก็ ช่วยให้การเป็นสัดได้เร็วขึ้นนะครับเป็นโปรตีนคุณภาพสูงนะครับมีเอ็นแฟกพันนะครับ อันนี้ก็มี2ช้อนเหมือนกันนะครับ โอเค นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วัว หลังคลอดนะครับให้เป็นสัดเร็วนะครับแล้วก็ บำรุงน้ำนมด้วยนะครับนะตัวนี้นะครับทั้งตัวซิลิเนียมแล้วก็เอฟเฟกต์พันแล้วก็อาหารข้นนะครับนี่ก็คนใส่กัน เรียบร้อยแล้ว นะอันนี้วัวหลังคลอดนะครับ นี่ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับใครสนใจนะผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท AP Thailand นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับใน inbox หรือว่าเบอร์โทรหรือว่า Line แอดก็ได้นะครับขอบคุณครับ